จับเป็นคันมึงจะเอาคันไหนจับจับเป็นคันคัน
แม็กแม็กมีสปอยเลอร์แม็กดำมีสปอยเลอร์
คันไหนโง่มึงดูดิคันไหนโง่คันไหนโง่ดูดิ
แม็กดำตรงอีโวแม็กดำตรงอีโวอ่ะอีโวเราอ่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
รถกบรถโลอะไรที่มันรถใหญ่ๆอ่ะเอามันก่อนได้
กบท้องกบป้าเมียกบป่ะน่ะ
เอา
เอากบเดี๋ยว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 
กบโซนกบโซนมันจะวนกลับบ้าน
อยู่ไหนกัน
สั่งโรงพยาบาลเก่า
ลากสั่งโรงพยาบาลเก่า
กบสองศูนย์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 ตรงเสียมสามแยกเลยสามแยก
ยังยังแตกยังแตกเหลือล้อเดียว
ศูนย์แล้วมาบัมกบสองหน่อยกบสาม
ไปมึงไม่ต้องยิงยางมันแล้วให้มันดิ้นอย่างนี้แหละชนไปยิงคนเลยเฮ้ยจะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว
ฟันขึ้นแล้วกบสองฟันขึ้นแล้วพี่
ว่ามันพี่ชนได้หน่อยดิ
ไปไปไปพัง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 ตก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 
ไอ้แม็กโนสปอย
ตรงกีกูตรงกีกู
มึงมามึงมึงมาตรงมาตรงกบมาตรงกบมาตรงกบ
แล้วมาตรงแล้วลงคนเดียวออกออกออกระวัง อี พี
มาตรงกบมาตรงกบ
กูตรงกีกู
ตรงซอกตรงบ้านหมาบ้านหมาคนเดียวคนเดียวคนเดียวลงเล่นคนเดียวรถมันมีรถคันอื่นด้วยเนี่ย
ไปดูดูรถที่วนด้วยนะดูรถที่วนด้วยนะ
กดยับที่โดนกดยับ
เนี่ยแม็กดำเนี่ยก็ใช่เนี่ย
อันนี้เนี่ย
เคลียร์เพื่อนก่อนเคลียร์เพื่อนก่อน
เฮ้ยเฟอร์มันเนี่ยไอ้เหี้ยสีดำมาเห็นปะไล่ชนเป็นอยู่
กลางไฟกลางไฟกลางไฟ
แล้วมึงดูรถเนียนดีๆดิเฟอร์ดำอ่ะ
กลับมาตรงผู้หญิงที่มันตกได้ปะจะขึ้นรถเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราใครตกอ่ะขึ้นรถมาเพื่อนเราใครตกอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่
ใครเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
ไอ้เบอร์นาโนไปดิ
มันมีมาแต่งอะไร
นี่ขับไปรถตรงไหนอ่ะไอ้เหี้ย
มาตั้งข่าวมาตั้งข่าวผม
ขึ้นรถได้แล้วนะไอ้สัตว์ใหญ่มันขึ้นรถดิ
อย่าให้มันขึ้นรถดิยิงกดมันหน่อย
ชนไว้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 ขึ้นรถเจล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 
มันขึ้นรถได้แล้วล่วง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 พี่บอลทำเลยพี่
พี่ไม่มีโอกาสได้
มาช่วยยิงดิเฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดอ่ะมึงไปชนใคร
เฮ้ยยิงกดให้พี่บอลหน่อยยิงกดให้พี่บอลหน่อยมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถ
เล่นตรงพี่บอลดิเล่นตรงผู้หญิงที่มันตกเนี่ย
ดูรถเนียนเยอะนะ
เพื่อนเราเล่นแยกนะพี่โจ
เฮ้ยมึงก็อย่าเล่นแยกเฮ้ยกูสั่งตรงไหนมึงก็มาดิไอ้เหี้ยมันยากตรงไหนอะ
ต้องมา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 มันอยู่ตรงไหนกันวะไอ้โจ
เพื่อนเราตายแล้วนั่นน่ะ
ร้านอ่ะ
ตีกูหน่อยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเล่นอยู่ตรงนี้
ไปเนี่ย
กูล่วงนะซาบอดดิซาบอซาบอซาบอ
เออในท่อ
ใช่ยิงที่
แล้วกูล่วงล่วงสองนะ
แยกกับมึงกลับมาในซอกให้หมดเลยไม่ต้องไปเล่นแยกไอ้เหี้ยกูมันอยู่ตรงนี้หมดแล้วจะไปหาใคร
เปิดศูนย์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 เสีย
อยู่พี่รถกูก็ไม่ค่อยจะแรง
เออกูจะพังละแบ็คลงไปเลยเอากูเข้าวง อี พี แล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องละ
เปิดศูนย์
อี เอ็ม พี ตรง อี เอ็ม พี ในซอกอ่ะมึงกดมึงกดเล่นมึงกด
เฮ้ยอย่าลงเยอะอีกเนี่ยอย่าลงนะอย่าลงนะอย่าลงอีกนะ
เหี้ยกับเพื่อนดิ อี เอ็ม พี อ่ะเพื่อนมันวางแล้วมึงกด G ให้เพื่อนหน่อยดิพูดกัน
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
บนเขานะมันระวังบนเขานะ
มึงเห็นไหมมันจอดยิงอยู่นะเพื่อน
จอดยิงอยู่ฝั่งตรงข้ามในในพุ่มเลยในพุ่มเลยไทยคานกับไทยคานกับเฟอร์มั้งไอเซเว่นเซเว่น
ไม่ลงเพิ่มแล้วนะไม่ลงเพิ่มแล้วนะ
ตามตามเลยพี่ตาม
ตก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 ข้างหลังนะหลัง อี พี นะ
ตกตกตกแน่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 
แล้วก็ยิงไว้ยิงไว้ตัวนั้นเดี๋ยวกูเล่นให้
ตก
มองกลางไฟให้อยู่
กดหัวแดงหน่อยดิกดผู้หญิงหัวแดงหน่อยดิแบ็ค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 
บราโวบราโว
แบ็คกดกูหน่อยแบ็คกดกูหน่อย
ห้าสิบ
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายตาย
แตกแล้วทำหน่อยทำหน่อยกูบนนั้นมันอยู่
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
เข้าไปในบ้านแล้วอยู่ตรงซอกบ้านซอกบ้านปั๊มเลยปั๊มเอ้ย
ได้เล่นบนยิงบนเขาหน่อยเต็มตัวยิงบนเขาหน่อย
นะกูตก
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
กูโดนซ้ำนะ
โนอ่ะกูโดน
กูโดนซ้ำเพื่อน
มันแตกแค่สองตัว
มัน
ไอ้หมูตัวไอ้หมูเห็นเปล่าเห็นไอ้หมูเปล่า
อีพีเพิ่ม
เฮ้ยเพื่อนตายสองกลางไฟไปแล้วโดนหิ้วไปแล้ว
รถกดยาวเลยนะเพื่อนโดนซ้ำอยู่เพื่อน
พี่บอกอีพีออกนะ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 
มันวางอีกมันวางอีกตกสองตกสอง
เองเองนาโนแตกเองนาโนแตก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 
แต่งมาแต่งยิงฟรีอยู่ที่บอลหลัง
ถือดิถือดิถือศพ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 แล้วถือปืน
ร้านสักลบร้านสักลบร้าน
ถือศพแล้วถือปืน
เออเออเออหลบแล้ว
พี่ไปเล่น
เพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อน
หน่อยดิ
มาแต่งไอ้สองเอ้ยมามาแต่งติ๊ก
ตามให้ยิงกดได้หน่อยนะ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางเหลือสามตัวเลยนะ
มาแต่งมาแต่งพังมาแต่งพัง
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
แต่งตัวอีกหนึ่ง
ตายหมายถือไป
ตายตายตายถือไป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 
แตกระวัง
ถือศพดีเฮ้ย
มีคนยิงบนหลัง
ไอ้เหี้ยวนกันอยู่นั่นอ่ะ
ผมลงสามไฟกลางนะที่ที่เดิมที่
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหัวจมูใครอ่ะ
กดกูหน่อย
ไม่ไม่มีคนยิงกูอยู่
กูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำนะเห็นปะ
อีพีเลยเอาศพมาตรง อี พี เลย
โดนซ้ำอยู่นะ
ไอ้มามามาอย่าทิ้งพี่มามามา
เอาศพไปสี่แยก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 
เกิดมันเกิดกลางไฟมันเกิดเอาเพื่อนหน่อย
เอาศพไปสี่แยก
ดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วย
เอาซ้ำหน่อยพี่ใหม่เรียกเขาหน่อยพี่ใหม่
ข้าววางข้าวข้างหลัง
ตายหมูตาย
ป่วยแก๊งเราโง่ชิบหายเลยเหี้ยโอ้มันเอากูแวนแล้ว มันเอากูแวนแล้ว
ไอ้ไหนไม่รู้ตามมา
ถือปืนสิมาร์คมาร์คถือปืนสิเออ
ชนกูดีเพื่อน
ตาย
ตายเป็นตาย
กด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 
ฮัลโหลใครอ่ะ
ข้างหลังนะ
มาแต่งกดให้กูเล่นได้ปะ
นี่ร้านผักเอาดิระวังนะ
ตายตายตาย
ตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเล็บไอ้มาแต่งข่าวมันมาปากูมาเลี้ยงกูตรงนี้หน่อยนะกูกดจีแล้วเพื่อน
ข้างในมันโดนปะวะมันออกมาเต็มเลยอะ
เลี้ยงให้ผมเลี้ยงให้ผมพี่มาแตง
มันมันแตงมาซื้อ
เออผมออกไม่ได้โดนโกด อันนี้มันทุบอยู่พี่
หมดแล้วกระสุนหมด
โดนซ้ำนะผมโดนซ้ำนะ
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงมันเอาศพเพื่อนไปหลังไม่เห็นหรอ ไรดิ
นี่ที่ยี่สิบที่ยี่สิบมันตก
หมายควาย ไอ้เหี้ย
มันตายมันตายมันตายถือโซ่ไปดิถือโซ่ถือปืนให้กูดิ
เลี้ยงให้หน่อยพี่โบเต้ตายเดี๋ยวกลัวพี่โบเต้
ถือโซ่ถือปืนให้กูดิ
ลนลนลนหมดพี่ลนหมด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 พี่มาร์คเอาเลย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 
ไม่ชุบเพื่อนกันเลยนะเพื่อนดิ
ตายสองตายสอง
ตอนนี้ตอนนี้ พี่โมพี่โมซ้ำ
แล้วศพไปซ่อนในพวกเรา
กลับกันดิกลับไปต้องกันดิ
ฝั่งขวาฝั่งขวา เนี่ยตรงตรงบ้านเนี่ยพี่ขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
มือไปยิงในไฟเล็กกู
ได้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 
เฮ้ยมันมามันมาอีกคันมันมาอีกคันไอ้ไอ้เล็กอะมา
เล็กๆกลับมามันมาคันมาคัน
ปัดอโนเขาพี่
เฮ้ยซอยข้างๆมันมาเต็มเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อย
ไปไกลกลับเข้าไปไปไกล
เสียซ้ำเสียซ้ำยิงก่อนให้
ใครใครเล่นในซอย
เยอะมากเยอะมาก
มันอยู่เยอะนะ
เยอะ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 พี่พี่พี่ออกเลยออกเลยเดี๋ยวผมเลี้ยง
มีสองศพนะพี่ก้าวไปไกลวิ่งกลับไปกลับกลับเข้าไป
เฮ้ยมามามารับหน่อยมามา
กลับเข้าไป
ซ้ำตรงกลางกลางไฟหน่อยซ้ำกลางไฟหน่อยซ้ำกลางไฟหน่อย
เดี๋ยวผมถือเองผมถือเอง
หลุดหลุดไม่คุ้มหลุดไม่คุ้มไปไกลกลับเข้า
เหมือนเอากูไปแล้ว ผ่านอานูแล้วว่ะ มันเอากูกลับบ้านเลยเหรอ อย่าเลยน้อง อย่าเลยน้อง เฮ้ยแก๊งเราอะโง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวดำไอ้เหี้ยหัวทองทั้งหลายทั้งแหล่นะเดี๋ยวรอกูเกิดก่อน ไอ้ควายโง่ชิบหาย พ่อมึงอะวิ่งวิ่งแต่แนวแต่แนวแต่แนวหน้าตั้งอยู่น่ะไอ้เหี้ยตีก็ไม่ตาย ลงซ้ำตั้งแต่ตัวแรกไอ้เหี้ยจนไฟใหญ่แล้วแม่งยังไม่ตายอ่ะ